สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามาทำไม นั่นสีมาทำไม มาขายของดีกว่า มีกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีก็รีบหามาไว้ในครอบครองนะคะ เรื่องสั้นทุกเรื่องสนุกมากการันตี โดยบก.ของจำใสนะคะ คือเราก็ยังบอกไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้อ่านของใครเลย นอกจากของตัวเอง แต่ก็น่าจะยืนยันได้ว่าสนุกทุกเรื่องแน่นอนเหมือนเช่นที่ผ่านๆมานะคะ ก็วันนี้นะคะ ที่ประเด็นที่ทำให้มาอัพคลิปในวันนี้ก็คืออยากมาบอกว่าได้สมัคร user ของ YouTube ใหม่แล้ว เพื่อให้เผื่อว่ามีใครเล่น YouTube นะคะ ก็จะเข้าไป subscribe กันได้ คือ user เก่าอ่ะมัน ไม่อยากให้มันรวมมิตรเกินไปค่ะ user เก่าก็จะมีอัพเรื่องกระต่าย เรื่องหลาน เรื่องนู่นเรื่องนี้ เดี๋ยวทุกคนเข้าไปแล้วก็จะงง แล้วก็จะเห็นตัวตนของเขามากขึ้น ภาพพจน์ที่เหลืออันน้อยนิดของเขาก็จะสูญเสียไปนะคะ ก็เลยสมัคร user อีกอันนึงมาเป็น youtube.com/user แล้วก็ /pasrasaa นะคะ pasrasaa ค่ะ ก็ถ้าใครเล่น YouTube ก็เข้าไป subscribe ได้เลยค่ะ เฮ้ย ผิดทาง ก็ขายของค่ะ ขายของ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ความรู้สึกดีที่เรียกว่ารักเล่ม 33 ค่ะ แล้วก็คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบไม่รู้นะคะ ตอนนี้สมควรจะเข้าถ้ำทำงานอย่างจริงจังแล้ว ถ้าเกิดยังมีคลิป หลุดออกมาอีก ก็แปลว่ายังไม่ได้ทำงาน ทำงานดีกว่า บ๊ายบายค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะ